อุ้ย ต้นวอลนัทเจ้า ต้นวอลนัทนั่นน่ะนะ วอลนัทต้นใหญ่ในหมู่บ้านนะคะ ดูเปิ้นมาตัดมันนะ มันออกมาตังคนถนนคนเดิน เปิ้นเลยตัดมันนะ หลวงเปิ้นเลยตัดขว้างเลยเนี่ย กิ่งเบ้อเร่อเลยเนี่ย เด้อ ต้นใหญ่แต่บ่ค่อยมีแก่นน่ะ ต้นใหญ่แต่แก่นบ่ค่อยมีน่ะ มันต้นธรรมชาติเจ้า บ่ใจ้ต้นเปิ้นปลูกขาย มันต้นของหลวง ปลูกธรรมชาติข้างตางนี่ มันบ่มีใผดูแลมันนะ แก่นบ่ค่อยมี ปู๊นน่ะ ปู๊นน่ะ ติดๆ แม่น้ำสองสามต้นปู๊นน่ะ แก่นนัก อันนี้แก่นบ่ค่อยมีนะ พอเปิ้นตัดมัน นี่ นี่ ดู แก่นมันจะเป๋นจะเอี้ยนะ เฮาต้องกระเทาะเปลือกมันออกเด้อ กระเทาะเปลือกมันออกก็เจอแก่น ตุ๊บแก่นออก ตุ๊บแก่นออก เม็ดมันอยู่ตังในเนี่ย เนี่ย ถั่วเนี่ยดีที่สุดเลยเนี่ย ถั่วนี่ดีมากเลยนะ กิ๋นนะ ใผกิ๋นได้นะ สุดยอดเลย ต้นติดตางเดินนี่ พอมันตัดมันขว้างนี่ ต้นเบ้อเร่อเบ้อเท่อปู๊นนะ แก่นอยู่บนปู๊นนะ